สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปชุดสรุปขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสไทยลาวด้วยตัวเองจากเว็บ Laosquare นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็น EP ที่ 3 ที่มีชื่อตอนว่าขั้นตอนการทำใบยั่งยืนการเกิดของคนลาว ใบยั่งยืนการเกิดของคนลาวเป็นหนึ่งในเอกสารสำคัญที่ใช้ในการประกอบเอกสารในการยื่นจดทะเบียนสมรสระหว่างคนไทยและคนลาว ซึ่งโดยปกติแล้วคนลาวส่วนใหญ่จะไม่มีใบนี้นะครับ จะใช้ก็ต้องไปทำเพิ่ม และแน่นอนการจดทะเบียนสมรสก็มีความจำเป็นต้องใช้ใบนี้ด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนที่จะไปทำใบยั่งยืนการเกิดได้สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เราต้องไปขอใบแจ้งเกิดจากนายบ้านก่อน ใบแจ้งเกิดจะเป็นแบบฟอร์มเฉพาะที่มีเฉพาะที่นายบ้านเท่านั้น เป็นลักษณะเอกสารที่แสดงรายละเอียดการเกิดของบุคคล ข้อมูลบิดามารดา และข้อมูลผู้แจ้งเกิด ข้อมูลเหล่านี้นายบ้านจะเป็นคนออกให้ย้อนหลัง เพราะสมัยก่อนระบบข้อมูลของเรายังไม่พัฒนาเหมือนปัจจุบันนี้ ที่เด็กเกิดใหม่ถ้าเกิดที่โรงพยาบาลทางโรงพยาบาลจะเป็นคนออกใบแจ้งเกิดให้ แล้วถ้ามีใบแจ้งเกิดจากโรงพยาบาล เราก็สามารถนำไปยื่นเพื่อทำใบยั่งยืนการเกิดขอบทองได้เลย แต่สำหรับเด็กที่เกิดใหม่ที่ไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลก็ต้องให้นายบ้านเป็นผู้รับรองทำใบแจ้งเกิดให้เหมือนเดิม เอกสารที่ต้องใช้ในการทำใบยั่งยืนการเกิด 1. ใบแจ้งเกิดที่เขียนและรับรองจากนายบ้าน 2. ทะเบียนบ้านหรือปึ้มสำมะโนครัวเล่มจริง เมื่อเตรียมเอกสารทั้งสองอย่างครบแล้วก็ให้เดินทางไปยื่นคำร้อง ขอทำใบยั่งยืนการเกิดที่ห้องการภายในเมือง ที่ผู้ยื่นคำร้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เมื่อไปถึงห้องการภายในเมืองก็ยื่นเอกสารที่เตรียมไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่งานไม่เยอะมากเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบแจ้งเกิดให้เราได้ภายในวันนั้น โดยเสียค่าธรรมเนียม 60,000 กีบ หรือ 60,000 กีบ อันนี้เป็นข้อมูลณเดือนเมษายน 2525 นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมนำไปรวมกับเอกสารจดทะเบียนสมรสของฝ่ายคนลาว เพื่อเริ่มดำเนินการในขั้นตอนต่อไปได้เลย สรุปรายละเอียดขั้นตอนนี้ ไปที่ไหน ห้องการภายในบ้าน และไปห้องการภายในเมือง ไปเพื่ออะไร ไปยื่นคำร้องขอทำใบยั่งยืนการเกิด ใครต้องไป ให้ใครไปก็ได้ ค่าธรรมเนียมรัฐ 60,000 กีบ ไม่มีใบเสร็จ วันรอเอกสาร รอรับได้เลยถ้าคิวไม่เยอะ เอกสารที่ได้เพิ่ม ได้ใบยั่งยืนการเกิดเพิ่มขึ้นอีก1ใบ ระดับความเครียด 1/5 ดาว คะแนนความโปร่งใส 90% ข้อแนะนำอุปสรรคปัญหาในขั้นตอนนี้ ผู้เขียนพบปัญหาในขั้นตอนนี้ หรือจริงๆก็พบในเกือบจะทุกขั้นตอน แต่ขอเล่าในขั้นตอนนี้ก็แล้วกัน คือหน่วยงานของรัฐที่ลาวมักทำงานไม่ค่อยตรงตามเวลาเท่าไหร่ แทบทุกที่ที่ไปจะต้องไปนั่งรอเจ้าหน้าที่เข้างาน ปกติงานเริ่ม 8:30 นก็อาจจะต้องรอถึง 10 โมง หรือรอบบ่ายเริ่มงานควรจะบ่ายโมง แต่บางทีต้องรอถึงบ่าย 2 บ่าย 3 ถ้าต้องการงานเร่งด่วนต้องใช้วิธีโทรเข้าไปตาม โดยขอเบอร์จากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่น บางที่ที่ไปสำนักงานก็จะปิดเงียบแทบไม่มีคนเดิน เพราะเจ้าหน้าที่เปิดแอร์ฉ่ำอยู่แต่ในห้อง ไม่มีคนมาต้อนรับ ไม่มีฝ่ายประชาสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าจะไปติดต่อหน่วยงานรัฐในลาว โดยเฉพาะต่างแขวง เมื่อไปถึงต้องลองไปเคาะประตูห้องดู ถ้าไม่มีคนมาเปิดจึงค่อยใช้วิธีโทรตามเอา สำหรับกรณีขอใบยั่งยืนการเกิดนี้มีค่าธรรมเนียม 60,000 กีบ เอกสารนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน เจ้าหน้าที่ทำได้เร็ว และสามารถรับเอกสารได้เลยในวันนั้น แต่ถ้าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้มารับวันอื่น ที่ไม่ใช่วันที่เราไป ให้ลองเจรจาดู บางทีอาจมีช่องทางอื่นเพื่อให้ได้เอกสารได้เร็วขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่และเจ้าหน้าที่แต่ละคนด้วย สุดท้ายนี้หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำประการใดเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสไทยลาวด้วยตัวเอง สามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้ และหลังจากศึกษาคลิปนี้แล้ว หากต้องการศึกษารายละเอียดในแต่ละขั้นตอนย่อยๆเพิ่มเติม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ทางผู้เขียนและทีมงานกำลังเร่งทำคลิปตอนต่อไปออกมาเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไป EP ที่ 4 การทำใบแจ้งโทษเลขที่ 3 ของฝ่ายคนลาว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ